สวัสดีครับพยดิษโฆษกวงประถมบันเทิงศิลป์มาอีกแล้วเด้อฝากช่อง YouTube พยดิษโฆษกวงประถมบันเทิงศิลป์ครับ ขอบคุณอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ติดตามพยดิษแน่ว่าท่านหอดหาร้อยยี่พอให้ขนลงเพจ YouTube ไป สามเดือนแล้วขอว่าท่านหอดหาร้อยอยู่ เบนไม่เพจได้พ่อได้เบนเด้อมื้อนี้มาพอพระเอกไหมครับหลังจากเปิดตัวเรียบร้อยวันเปิดฤดูกาลของประถมบันเทิงศิลป์นะครับ วันนั้นเปิดมาสามคนวันนี้เข้ามาแล้วสองครับน้องยังติดธุระอยู่หนึ่งท่านขออนุญาตรายการตัวก่อนเลยครับเสื้อขาวๆครับขอบพระคุณผู้ใดบุญนะเสื้อขาวเสื้อขาวรายงานตัวครับผม
สวัสดีครับ อดีทันเดอร์ครับผม
ลาบ้านที่ใส่ครับแพงครับ
บ้านอยวน
ไม่ว่าบ้านอยู่เฮือนเด้อมีเรื่องก็พอเด้อ
อำเภอเขื่องในครับ
เครื่องใน
จังหวัดอุบลครับ
เขตแดนจะโซทอนเนาะคำแพงเนาะ
อย่าจะโซนทอดติดกับศรีสะเกษครับ
แม่มึงเหนียวสามภาคต้นแม่
ทำหากไหม
โอเคครับมาสายหมอลำซิ่งเนาะพอได้ยินข่าวว่ามาสายหมอลำซิ่งแต่ก็อยากมาเป็นหมอลำโม
ครับผม
ดีแล้วล่ะลูกนะครับ
มานำหาแฟนครับ
ครับน้ำหาฮะ
มานำหาแฟน
คิดว่าสิพอป่ะครับแม่
ท่านเนี่ยท่านในพอครับกำลังหาอยู่
ฝันดีป่ะ ฝันดีป่ะ ฝันดีป่ะ
ฝันดีอยู่ด้วยครับ
ที่ อาจเจอก็ได้ไม่รู้ว่าเจอคนใหม่หรือคนเก่านะเพราะไม่รับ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 ประกันนะ
มานำหาแฟนคนคนเก่าแต่ว่าอาจจะพอคนใหม่ก็ได้ครับ
ก็รู้ไหมอาจจะเจอคนใหม่ก็ได้มันไม่แน่นอนหรอกดวงเรา
ไม่แน่นอน
แอดดี้ทันเดอร์นะครับลูกชายผู้ที่ยี่สิบเจ็ดของพญดิษ
ฟ้า
นะครับเป็นลูกชายพ่ออีกคนแล้ว ทดสอบเสียงนิดหนึ่ง กินอยู่หันละคุณจะว่าเจ้าของหุ่นดีอยู่
ทดสอบครับ
มาคือหัวหน้าหน่อยเด้
เอาล่ำบ่
เอาละมายังมาก็ได้ แค่นลูกกูมึงตาย
ยังวะ ก่อนอันนั้นนะ
อะไร อย่าไปถามผู้ข้างเคียงผู้เกี่ยวผู้ข้างเคียงอย่าไปยุ่งกับผู้ข้างเคียงไปยุ่ง
ฉากนี้ขอก้าวอ้างโอรสเพิ่นผู้มีสาหักแต่บ่มีคนหักมาอยู่เคียงเฮียงสอน ขาดผู้นอนเคียงล่างเคียงกายได้แป้นเป่า บ่มีไผสิก้าวเอาต้องทนเศร้าอังอุรา เป็นองค์ชายเจ้าฟ้าบ่มีค่าต้องทนหุก เรื่องในวังบ่มีถูก ไฟใดนอทั้งสิ้น
โทนตัวโกงแล้วละเสียงนี้
หาสาวยินดีพร้อมบ่มีเลยแม้แต่น้อย สนมนางมีเครื่องรอย บ่มีจอยสิห่วมเฮียงเด้นอ โอ้ยนอโอ้ย ลันนาเขาลงเขาลงอย่างสิบ่
<laughs>
ก็ยังบ่ทันได้แข็งครับยังยังลงยังขึ้นบ่ทันเป็นปานใดเดี๋ยวให้พอดีนี่แหละเออผู้สอน
อ่าจากจากหมอลำซิ่งนะลูกมา อืมโอเค ครับไม่เป็นไร หนึ่งก็คือฟังจากผู้อายผู้ชายเป็นล่ำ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 เปลี่ยนมาแล้ว พี่เบนฟังฟังให้ดีเป็นพระเอกตั้มนี่ลูกเอ้ยสุดยอดเลยครูบาอาจารย์ที่ที่ที่หมอลำล่ำได้ที่สุดนะคือตั้มนะครับ YouTube เก่าๆนะครับในช่องนี้แม่สวัสดีสุขสันต์วันเกิดครับแม่ครับ
สวัสดีครับ
แม่ เอาพี่น้องคลิปนี้ครับแอดดี้ผมเอาไว้ซ้ำนี้สกอนนะครับพอดีท่านผู้บริหารใหญ่เข้ามาท่านพอเข้ามานะครับเอาสุขสดชื่นสมหวังมีสตางค์ใส่เต็มถุงเต็มใจเป็นของพี่น้องคือเก่าเด้อเอาไว้ไฟซ้ำนี้พี่น้องฝากลูกชายคนนี้ยี่สิบเจ็ดพอใหญ่ดิดสวัสดีครับพี่น้องครับ
ครับ